นี่เป็น สถานที่ท่าน้ำ ที่พระโพธิสัตว์ได้ อธิษฐานลอยถาดที่ท่าน้ำแห่งนี้ หลังจากที่นางสุชาดาได้ถวายข้าวมธุปายาส องค์ก็ได้ นำถาดมา อธิษฐานที่ท่าน้ำนี้ เป็น สถานที่สำคัญ องค์ก็ได้ อธิษฐาน ลอยถาดว่า ถ้าข้าพเจ้าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วใช้ก็ขอให้ถาดนั้นลอยทวนกระแสขึ้นไป ถาดก็ ลอยทวนกระแสขึ้นไป80 ศอกครับ ก็ ทำให้ องค์ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ทำให้ ได้ มีพลังที่ยิ่งใหญ่ จากนั้นก็จึงได้ เดินข้าม แล้วก็ได้ไป ประทับนั่งที่ต้น โพ มี ต้น ก็เรียกว่ามี สุติยพราหมณ์ได้ถวายหญ้ากุสะ8 กำ หญ้ากุสะนั้นก็เป็นหญ้า ที่ ไม่ใช่หญ้าคานะครับมันเขาไปแปลผิดนะครับ เป็นหญ้ากุสะที่อยู่ตาม ริมแม่น้ำ เป็นหญ้ากุสะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ประทับนั่งก็ หญ้า ทับนั่งที่หญ้ากุสะ8 กำ อธิษฐานว่า จะไม่เสด็จลุกไปที่ใด ก็ ถึงแม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปปานใดก็จะไม่เสด็จลุกไป จนกว่าจะสำเร็จอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้เมื่อจิตสงบก็ได้พบ3ทาง ปุเบสานุสติญาณระลึกชาติได้นะครับแล้วก็จุตูปัญญารู้การเกิดกันจากของสัตว์ทั้งหลายที่3คืออาสวัคยาน ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วก็ได้ ประทับ เสวยมุตที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่าสัปดาห์ที่1